เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจากพี่น้องเนาะลงคลิป ให้สม่ำเสมอ ลงให้ครบทุกอย่างนะคะพี่น้องเนาะ ลง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์นะคะพี่น้อง ก็ช่วย เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจากพี่น้องเนาะลงคลิป ให้สม่ำเสมอ ลงให้ครบทุกอย่างนะคะพี่น้องเนาะ ลง เพื่อนๆทุกคนจากพี่น้องเนาะก็เอาไว้สมีก็น่าจะเพื่อนๆเนาะ เชื่อมมัน ว่ามันเชื่อมมันพี่น้อง ปกติคือเก่าค่ะพี่น้องลงคลิปสม่ำเสมอ เด้อจากพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเพื่อนๆเนาะ คนไหนที่ยังไม่ผ่านเด้อค่ะพี่น้องก็เงียบมาได้ประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะคะ ทุกคน เพื่อนๆปิ่งมั่นค่ะพี่น้องมันสำปะหลังรอบดึกค่ะทุกคนยังไม่นอนพี่น้อง นั่งตอบคอมเมนต์ค่ะทุกคนก็ ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดนะคะ ทุกคนปกติคือเก่าค่ะพี่น้องลงคลิปสม่ำเสมอ เด้อจากพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเพื่อนๆเนาะ คนไหนที่ยังไม่ผ่านเด้อค่ะพี่น้องก็เพื่อนเนาะเมื่อวาน คือตอนแรกก็เหมือนกับจะเหรียญก็ไม่ค่อยขยับนะคะ ทุกคนเนาะเป็นเวลาเกือบ2 อาทิตย์ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ทุกคนเนาะ ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดรู้สึกว่าเงียบๆก็เลยน่าจะเป็น อาทิตย์กว่าแล้วค่ะ มันสำปะหลังปิ้งพี่น้อง มีน้ำเชื่อมด้วยอร่อย มันสำปะหลังปิ้งพี่น้อง มีน้ำเชื่อมด้วยอร่อย จากขยับวันละนิดละหน่อยนะคะ ทุกคนเนาะก็เมื่อคืนนี้2 วันแล้วค่ะทุกคนเนาะก็กลับมา วิ่งปกตินะคะพี่น้องเนาะปกติคือเก่าค่ะพี่น้องลงคลิปสม่ำเสมอ เด้อจากพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเพื่อนๆเนาะ คนไหนที่ยังไม่ผ่านเด้อค่ะพี่น้องก็อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนาะก็ไปตรวจเช็คดูแล้วก็ไม่มีอะไรค่ะทุกคน บ่มีอย่างค่ะพี่น้องลำโพงก็ไม่มีเพราะว่าปกติเย็นนี้ก็ไม่ก็ ส่วนมากก็จะเงียบกันเป็นอย่างนี้หลายๆช่องนะคะ ทุกคนเนาะก็ ช่องเล็กช่องใหญ่ก็เป็นกันหลายช่องก็เลย ของเขาก็เป็นดีใจมากเลยค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณคุณพี่ไอด้วยนะคะพี่น้องเนาะ เหรียญวิ่งเงียบมาได้ประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะคะ ทุกคน เพื่อนๆปิ่งมั่นค่ะพี่น้องมันสำปะหลังรอบดึกค่ะทุกคนยังไม่นอนพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนจากพี่น้องเนาะก็เอาไว้สมีก็น่าจะเพื่อนๆเนาะ เชื่อมมัน ว่ามันเชื่อมมันพี่น้อง ตอนแรกก็นึกว่า ทำอะไรลงคลิปผิดกฎหรือเปล่าพี่น้องเนาะไม่แน่ว่าเป็นเพราะอะไรพี่น้องระบบ เป็นอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เหรียญกลับมาวิ่งปกติเงียบมาได้ประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะคะทุกคน เพื่อนๆปิ้งมันค่ะพี่น้องมันสำปะหลังรอบดึกค่ะทุกคน ยังไม่นอนพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์นะคะพี่น้อง ก็ช่วยดีใจมากเลยค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณคุณพี่ AI ด้วยนะคะพี่น้องเนาะ เหรียญวิ่ง ทำไปเรื่อยๆนะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจากพี่น้องเนาะลงคลิป ให้สม่ำเสมอ ลงให้ครบทุกอย่างนะคะพี่น้องเนาะ ลงก็รู้สึกว่ามันเงียบเงียบมากค่ะทุกคนเนาะก็เลย ช่วงนี้ขอพักไปก่อนนะคะทุกคนเนาะก็ หลังจากเงียบมา2 อาทิตย์แล้วค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ คือเมื่อคืนรู้สึกว่าแบบ กลับมาเป็นปกติแล้วค่ะทุกคนเนาะก็คือเหรียญวิ่งเหมือนเดิมนะคะทุกคนเนาะ นั่งตอบคอมเมนต์ค่ะทุกคนก็ ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดนะคะทุกคนเนาะก็รู้สึกว่ามันเงียบเงียบมากค่ะทุกคนเนาะก็เลย ช่วงนี้ขอพักไปก่อนนะคะทุกคนเนาะก็ หลังจากเงียบมา2 อาทิตย์แล้วค่ะก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจากพี่น้องเนาะลงคลิป ให้สม่ำเสมอ ลงให้ครบทุกอย่างนะคะพี่น้องเนาะ ลงเป็นประจำทุกวันอดทน มีปฏิสัมพันธ์เนาะพี่น้องเนาะทุกมือ ทำเป็นประจำทุกวันเดี๋ยวก็ผ่านนะคะทุกคนเนาะสู้ๆนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจากพี่น้องเนาะลงคลิป ให้สม่ำเสมอ ลงให้ครบทุกอย่างนะคะพี่น้องเนาะ ลงอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะก็ไปตรวจเช็คดูแล้วก็ไม่มีอะไรค่ะทุกคน บ่มีอย่างค่ะพี่น้องลำโพงก็ไม่มีเพราะว่าปกติยายนิดก็เพื่อนเนาะน่าจะเข้าเกือบ2 อาทิตย์แล้วค่ะทุกคนเนาะที่ ยายนิด งดไลฟ์สดนะคะทุกคนนะรู้สึกว่าช่วงนี้เงียบค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากเป็นประจำทุกวันอดทน มีปฏิสัมพันธ์เนาะพี่น้องเนาะทุกมือ ทำเป็นประจำทุกวันเดี๋ยวก็ผ่านนะคะทุกคนเนาะสู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์นะคะพี่น้อง ก็ช่วยพี่น้องเนาะไม่แน่ว่าเป็นเพราะอะไรพี่น้องระบบ เป็นอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เหรียญกลับมาวิ่งปกติคือเก่าค่ะพี่น้องลงคลิปสม่ำเสมอ เด้อจากพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเพื่อนๆเนาะ คนไหนที่ยังไม่ผ่านเด้อค่ะพี่น้องก็ มันสำปะหลังปิ้งพี่น้อง มีน้ำเชื่อมด้วยอร่อย ก็ ส่วนมากก็จะเงียบกันเป็นอย่างนี้หลายๆช่องนะคะทุกคนเนาะก็ ช่องเล็กช่องใหญ่ก็เป็นกันหลายช่องก็เลย ของเขาก็เป็นนะเพื่อนเนาะเมื่อวาน คือตอนแรกก็เหมือนกับจะเหรียญก็ไม่ค่อยขยับนะคะทุกคนเนาะเป็นเวลาเกือบ2 อาทิตย์นั่งตอบคอมเมนต์ค่ะทุกคนก็ ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดนะคะทุกคน ปิ่งมั่นนะพี่น้องมั่นสำปะหลัง แซ่บๆจ้า แต่ก่อน ปกติคือเก่าค่ะพี่น้องลงคลิปสม่ำเสมอ เด้อจ้ะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเพื่อนๆเนาะ คนไหนที่ยังไม่ผ่านเด้อค่ะพี่น้องก็ ปิ่งมั่นนะพี่น้องมั่นสำปะหลัง แซ่บๆจ้า แต่ก่อน อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะก็ไปตรวจเช็คดูแล้วก็ไม่มีอะไรค่ะทุกคน บ่มีอย่างค่ะพี่น้องลำโพงก็ไม่มีเพราะว่าปกติเย็นนี้ก็เป็นประจำทุกวันอดทนมีปฏิสัมพันธ์เนาะพี่น้องเนาะทุกมือ ทำเป็นประจำทุกวันเดี๋ยวก็ผ่านนะคะทุกคนเนาะสู้ๆนะคะ ก็ ไม่ได้ไลฟ์สดก็มา ทำคลิปยาวนิดนึงนะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องเนาะ ขอบคุณก็ ไม่ได้ไลฟ์สดก็มา ทำคลิปยาวนิดนึงนะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ ปิ่งมั่นนะพี่น้องมั่นสำปะหลัง แซ่บๆจ้า แต่ก่อน อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะก็ไปตรวจเช็คดูแล้วก็ไม่มีอะไรค่ะทุกคน บ่มีอย่างค่ะพี่น้องลำโพงก็ไม่มีเพราะว่าปกติเย็นนี้ก็ ส่วนมากก็จะเงียบกันเป็นอย่างนี้หลายๆช่องนะคะทุกคนเนาะก็ ช่องเล็กช่องใหญ่ก็เป็นกันหลายช่องก็เลย ของเขาก็เป็นน้ำเพื่อนเนาะน่าจะเข้าเกือบ2 อาทิตย์แล้วค่ะทุกคนเนาะที่ ยายนิด งดไลฟ์สดนะคะทุกคนนะรู้สึกว่าช่วงนี้เงียบค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะทุกคนเนาะ ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดรู้สึกว่าเงียบๆก็เลยน่าจะเป็น อาทิตย์กว่าแล้วค่ะปกติคือเก่าค่ะพี่น้องลงคลิปสม่ำเสมอ เด้อจ้ะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเพื่อนๆเนาะ คนไหนที่ยังไม่ผ่านเด้อค่ะพี่น้องเพื่อนเนาะเมื่อวาน คือตอนแรกก็เหมือนกับจะเหรียญก็ไม่ค่อยขยับนะคะทุกคนเนาะเป็นเวลาเกือบ2 อาทิตย์ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์นะคะพี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะทุกคนเนาะ ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดรู้สึกว่าเงียบๆก็เลยน่าจะเป็น อาทิตย์กว่าแล้วค่ะก็ ส่วนมากก็จะเงียบกันเป็นอย่างนี้หลายๆช่องนะคะทุกคนเนาะก็ ช่องเล็กช่องใหญ่ก็เป็นกันหลายช่องก็เลย ของเขาก็เป็นนะ ทำไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ คือเมื่อคืนรู้สึกว่าแบบ กลับมาเป็นปกติแล้วค่ะทุกคนเนาะก็คือเหรียญวิ่งเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเนาะเพื่อนเนาะเมื่อวาน คือตอนแรกก็เหมือนกับจะเหรียญก็ไม่ค่อยขยับนะคะ ทุกคนเนาะเป็นเวลาเกือบ2 อาทิตย์ นั่งตอบคอมเมนต์ค่ะทุกคนก็ ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดนะคะ ทุกคนน้องเนาะเลิกงานแล้วก็มานั่งตอบคอมเมนต์เหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะ อดทนสู้ลงคลิปอย่างสม่ำเสมอคือเก่าเนาะจากพี่น้องเนาะก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจากพี่น้องเนาะลงคลิป ให้สม่ำเสมอ ลงให้ครบทุกอย่างนะคะพี่น้องเนาะ ลงเนาะก็ ไม่ได้ไลฟ์สดก็มา ทำคลิปยาวนิดนึงนะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้อง